ครับเพื่อนๆวันนี้แกงเห็ดเราก็มาขายนะครับที่ตลาดนัดชาวสยามเหมือนเดิมดูเห็ดเราวันนี้นะครับสำหรับร้านแกงเห็ดเพื่อสุขภาพ ดูผักของเราวันนี้ให้ดูผักผักของเราใหม่สดมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นใบแมงลัก แล้วก็ชะอม ฟักทองของเรานี่ก็วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า คือมันเป็นของที่ ทำน้อยวันนี้แต่เห็ดของเราเยอะนะครับเยอะวันนี้เห็ดก็ ห้าอย่าง เห็ดห้าอย่างดูใกล้ๆนะครับเห็ดของเรา ใหม่สด สะอาดเพราะว่าเราจัดตัดแล้วก็ล้างผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาวางดูใกล้ๆนะครับว่าเห็ด สำหรับเห็ดของเราใหม่สดจริงๆแล้วก็น่าทานมาก ไม่ว่าจะเป็นหูหนูหูหนูของเรานี่ดูใกล้ๆเลยจะเห็นเลยว่าใหม่เพราะว่าถ้าหูหนูใหม่ๆนี่จะออกเป็นสี แดงๆหน่อยไม่ได้ออกดำๆคล้ำๆเนี่ยดูแห้งๆแดงๆแล้วก็เห็ดฟางของเราดอก กำลังพอดีคำผ่าครึ่งผ่าครึ่งล้างแล้วก็ผ่าครึ่ง อย่างเห็ดเข็มนี่วันนี้กิโลครึ่งสำหรับเห็ดเข็ม ตัดล้างแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำส่วนฟักทองก็ หั่นพอดีคำ ฟักทองมี บำรุง ร่างกายได้ดีนะครับสำหรับฟักทองอย่างใบแมงลักนี่ก็ขับลมได้ดีเวลาที่เราใส่ กลิ่นนี้จะหอมแล้วก็มีชะอม นะครับดูใกล้ๆจะเห็นว่าเราเด็ดล้างแล้วก็สะอาดดี สำหรับร้านแกงเห็ดของเราน่าทานมากเวลาที่เราจัดเรียงขึ้นมานี้ จะเห็นเลยว่าเรามีเห็ดอะไรสำหรับนำเสนอให้ลูกค้าบ้าง ดูใกล้ๆเราจะจัดเตรียมเป็นเซตๆเป็นตะกร้าเล็กๆอย่างนี้ครับ เห็ด นี่เราหั่นผ่า พอดีคำสำหรับจะได้ต้มสุกง่ายๆ ส่วนเห็ดนี่ก็ตัดขาแล้วก็ล้างน้ำ ดูใกล้ๆจะเห็นว่าเห็ดของเราใหม่ทุก ทุกดอกว่างั้นเนี่ยเพราะว่าเราซื้อตอนเช้ามืดนี่เราไปซื้อแล้วก็ทำตอนเย็นก็มาขาย ก็เลยจะได้ของใหม่ของสดอย่างเห็ดหูหนูนี่ก็บำรุงตับได้ดีเลยนะครับสำหรับเห็ดหูหนู สำหรับคนที่ชอบความกรุบกรุบแล้วก็ สำหรับเครื่องปรุงของเรา เอ่อเป็นสมุนไพร ล้วนๆเลยนี่คือตะไคร้ที่เราปั่นปั่นละเอียดเลยดูใกล้ๆนะฮะนี่คือตะไคร้นะตะไคร้ที่เราปั่นพอเวลาเราใส่น้ำแกงเข้าไปนี่จะละลายแล้วก็นี่คือหอมแดง หอมแดงนี่เราปั่นหยาบๆหน่อยนี่ดูใกล้ๆว่าหอมเราใช้หอมไทยนะเราไม่ได้ใช้หอมแขกดูหัวยังเป็น บางลูกยังปั่นไม่ละเอียด ส่วนพริก พริกของเราก็ปั่นหยาบๆหน่อยนี่ ของทุกอย่างนี้ ของเราใหม่สดสะอาดทุกอย่างนะครับ ดูพริกที่เราปั่น แล้วก็จะมีปลาป่นดูใกล้ๆได้เลยนะครับผงปลาป่นนี่คือยังเป็นผงอยู่แล้วบางคนเห็นมันเหลืองๆอย่างนี้คิดว่าเป็นพวกรสดีข้านอแต่จริงๆนี่คือปลาป่น จะเห็นยังเห็นเนื้อปลาอยู่เลยล้วนซุยเลยเห็นไหมครับเนื้อปลาเป็นปลาทะเลรมควันเวลาเราใส่แกงแล้วเขาจะออกหอมๆกลมกล่อม นี่เนื้อปลายังเห็นเป็นล้วนซุยอยู่เลยปลาก็คือปลาจริงๆเราไม่ได้ เติมแต่งมา แล้วก็จะมีข้าวคั่วนะครับนี่ข้าวคั่วเราก็คั่วเองนะคั่วแล้วก็ปั่นแล้วก็จะมีชูรสนิดเดียวคือเราใส่ชูรสนิดน้อยมากส่วนน้ำปลาของเราดูได้เลยนะครับตราหอยนางรมน้ำปลามีคุณภาพและอร่อยนะเราไม่ได้ใช้น้ำปลาแบบที่แค่เค็มเฉยๆเราต้องเอาน้ำปลาที่มีรสกลมกล่อม เราเพราะว่าร้านเราคือเน้นที่คัดสรรคุณภาพอย่างน้ำปลาตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อจันเพชรซึ่งเราเอามาจากหนองมนชลบุรีเลยนะเราสั่งตรงมา ก็คือในกรุงเทพจะไม่มีขายว่างั้นเถอะแต่เราฝากเพื่อนเพื่อนที่วิ่งไปวิ่งมาซื้อมาให้เพราะว่าน้ำปลาเขาอร่อยมากนี่ดูน้ำปลาเรานะครับต้มเองสีออกแดงๆเห็นไหมครับ เรา เรียกว่า ต้มและกรองเอาแต่น้ำรับรองว่าของเราดีจริงๆดูนี่คือน้ำสมุนไพรก็คือน้ำใบยะนาง เป็นยาดีเหมือนกันคือ กินแล้วนี่จะเคลือบลำไส้ รีท็อกลำไส้ได้ดีมากเพราะว่าสารคลอโรฟิลสารสีเขียวของเขา จะเคลือบกระเพาะเคลือบลำไส้ เป็นสมุนไพรทุกอย่างในร้านเราเรียกว่า มีแต่ของดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย เรา คัดสรรสำหรับให้ลูกค้าอย่างดีสำหรับร้านแกงเห็ดเพื่อสุขภาพ เป็นของ ทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวก็ดีเป็นกับแกล้มก็ได้สำหรับร้านแกงเห็ด ส่วนข้างๆผมนี่จะเป็นร้านขายยำนะลูกชิ้นยำยำลูกชิ้น นี่คือบรรยากาศของข้างๆร้านเราในตลาดนะครับเวลาสี่โมงกว่าอย่างนี้ก็ผู้คนก็กำลังทยอยเดินเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆที่ร้านนะครับหรือตรงข้ามก็จะเป็นน้ำจับเลี้ยงเยื้องๆหน่อยก็จะเป็น ขนมจีน สูตรปักสูตรใต้นครศรีนี่ข้างๆผมนี่จะเป็น ขนมครกดู บรรยากาศของตลาด เห็นไหมครับเป็นหลังคาค่อนข้างแข็งแรงถาวรคือดีแล้วก็ข้างหลังผมเยื้องๆนี้จะเป็นขาย มะม่วงมะม่วง มะม่วงหวานอ่ะก็มีข้าวเหนียวมูนกะทิหน้ามะม่วงนะครับ